สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงล่วงหน้าก่อนใคร ดูก่อนได้เปรียบนะคะ โอเคเดี๋ยวจะใช้เด็กนี้ให้นะคะ shuffle ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ เราเริ่ม shuffle กันได้เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาค่ะชาววันอาทิตย์นะคะไพ่สวยมากสวยพอสมควรนะคะขึ้นมาไพ่ประจำตัวของคุณเป็น The Star อ้าวใครสนใจนะคะคอร์สไพ่ยิปซีรุ่นที่14นะคะไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> ก็ ทักหาแอดมินได้นะคะรับจำนวนจำกัดซึ่งตอนนี้ก็ครึ่งห้องแล้วนะคะสมาชิกรอครึ่งห้องแล้ว เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะทักไปถามได้อาจจะไม่ได้จัดแบบนี้อีก ใครที่แบบว่า รอคอยนะคะการแบบปลดล็อกของการพยากรณ์นะ โอเคค่ะเรามาเริ่มดูดวงกันเลยสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์นะคะนี่จะเป็นแบบ general ทั่วไปของเดือนมีนาคม นะ ไพ่ประจำตัวเป็นแบบว้าวมากเลยเป็นเดือนที่คุณนะคะแบบโดดเด่นมีออร่านะคะมีเสน่ห์พอสมควรใครที่กำลังที่จะแบบนำผลงานออกสู่สาธารณะนะคะโดยเฉพาะงานของคุณที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เหมือนคุณพยายามนะคะที่จะแบบว่าไปให้ถึงเป้าหมายประมาณนั้นนะคะมีพลังแห่งความศรัทธาด้วย แล้วก็มีความแบบตั้งใจอย่างแรงกล้ามากเลยนะคะหมอโบมองว่าคุณจะบรรลุนะคะภารกิจของคุณได้คิงคิงคิงมา คิงคิงมาแล้วก็หนึ่งถ้วยนะเป็นเหมือนของขวัญ บางอย่างได้มอบให้กับคุณมี The World มายังไงก็สำเร็จแน่นอนนะคะเอาล่ะเรามาเริ่มกันที่ โดยทั่วไปก่อนนะคะในเรื่องของ งานก่อนนะสำหรับคนที่ทำงาน คนที่ว่างงานก่อนนะคะในเดือนมีนาคมมีโอกาสมีจังหวะจะได้งานหรือเปล่านะคะ ถ้าคนที่ว่างงานมีโอกาสแน่นอนค่ะ เจ้านายเนี่ยจะใจดีนะคะหรือว่าบางคนนะคะเหมือนพยายามแล้วพยายามอีกแต่รู้สึกว่ามันยากจังเลยอ่ะช่วงต้นต้นเดือนแต่ช่วงปลายเดือนนะคะมีโอกาสได้แน่นอนนะ อาจจะเป็นแบบว่า ยังไม่ได้จังหวะนะคะถ้านั่นขอพรนะคะถ้าเป็นสายมูเตลูนะขอพรกับพระแม่รัศมีนะคะปังมากเลยมีโอกาสได้งานนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะบางคนบางท่านต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะที่บางคนรักษาสถานภาพเคลียร์งานหรือว่ากำลังที่จะสะสางการงานหรือว่า กำลัง ดิวอยู่กับงานที่หนักพอสมควรมันท้าทายกับความสามารถของคุณน่ะ คุณอาจจะต้องแบบว่าใช้สติแล้วก็วางแผนนะคะเยอะๆนะคะวางแผนแล้วก็รอบคอบนะคะคุณจะสำเร็จแน่นอนหรือว่าคุณจะเอาชนะกับ เขาเรียกอะไรนะคู่แข่งอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าคุณกำลังที่จะรักษาสถานภาพของคุณอย่างเงี้ยในเรื่องของตำแหน่งงานหรืออะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเจอแบบคู่แข่งที่แบบยากหน่อยหรือว่าเจอสถานการณ์ที่ยากหน่อยแต่ในที่สุดความสามารถของคุณนะคะ แบบ มัน เขาเรียกว่า ถ้าคุณเชื่อแล้วก็คุณศรัทธาในความสามารถของคุณแล้วคุณใช้มันนะคะคุณจะเอาชนะมันได้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะดังนั้นใช้สติปัญญานะคะมากกว่าพลังนะคะมันเป็นไพ่พลังก็จริงแต่แบบว่าไพ่ขึ้นมาบอกว่าให้คุณนะคะใช้สติปัญญาของคุณความรู้ของคุณที่มีให้เยอะๆนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยบางคนทำงานหนัก นะคะแต่เป้าหมายของคุณ หมอบอกว่ามันไม่ไกลแค่เอื้อม มันไม่ไกลเกินเอื้อม แต่ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพหรือใครสักคนพยายามที่จะ อะไรล่ะหักหลังเลื่อยขาเก้าอี้คุณอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ต้องแบบอาจจะเป็นศัตรูอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าคู่แข่ง แบบ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ขอดูหน่อยนะคะงานประจำ งานประจำว้าวขึ้นมาค่ะคุณสำเร็จแน่นอนไม่ว่าคุณจะรอโอกาสนะคะรอโอกาสรอตำแหน่งหรือว่ารอโปรโมทอย่างเงี้ยเป็นจังหวะของคุณในเดือนนี้ซึ่งมันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณแบบทุ่มเทแล้วก็คุ้มค่ากับค่าเหนื่อยของคุณนั่นแหละ มาดูสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก่อนหน้านี้ ชาววันอาทิตย์หมอบอกว่าคุณแบบว่ามีความแบบอยู่ตัวได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินอย่างเงี้ยจากเดือนที่ผ่านมาเนาะ เดือนนี้ก็น่าจะเป็นแค่ในเรื่องของ คู่แข่ง หรือสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าซึ่งเดือนนี้ส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่ คุณจะก็อาจจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของแบบ งานนั่นแหละซะส่วนใหญ่ นะคะทำงานหนัก มาดูนะคะสำหรับคนที่เป็นนายตัวเองเนาะ โอ้โห เงินมาปังๆเลยค่ะ10เหรียญมา เงินเข้ารัวๆอาจจะได้รับเงินก้อนจากโปรเจกต์หรือแบบมันมีเงินเข้ามาค่ะ หรือว่าจากชื่อเสียงของคุณก็ได้นะคะ ลูกค้าหรือว่าเงินนะคะ หรือว่าเงินลงทุนที่ได้รับการ support ที่เป็นของขวัญ หรือว่ามีโอกาสได้เงินก้อนนะคะ จากธุรกิจที่คุณทำค่ะ บางคนบางท่านอาจจะทำธุรกิจครอบครัวอย่างนี้ก็มี เลิศมาก ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ เงินเป็นยังไง ชาววันอาทิตย์ในเดือนนี้การเงินของคุณหมอโบก็เห็นว่ามันมี9เหรียญ นะคะ มี9เหรียญแล้วก็ ส่วนใหญ่อะคุณจะไปเกี่ยวข้องกับงานซะส่วนใหญ่ take action ซะส่วนใหญ่ เงินไม่น่าจะมีอะไรที่เสียหายนะ ขอดูหน่อยนะคะ เงินเป็นยังไง อ่ะ การเงินของคุณมี Hermit ขึ้นมานะคะ บางคนบางท่านอาจจะแบบว่าเฮ้ยวางแผนในการใช้เงินระยะยาวอย่างนี้ก็ได้ วางแผนเกี่ยวกับการเงินระยะยาวเพื่ออนาคตของตัวเอง อาจจะลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณกำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนอยู่ หรือว่าเกี่ยวกับการเงินอยู่ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ ถามว่ามีโชคลาภไหม มันไม่ได้ขึ้นไพ่โชคลาภนะคะ ไม่ได้ขึ้นไพ่โชคลาภ เงินน่าจะไม่ได้มีปัญหา แต่ถ้าคุณเจอปัญหาน่าจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพหรือค่าใช้จ่ายที่แบบสุขภาพหรือค่าใช้จ่ายที่มันภาระ ที่มันแบบเป็นปกติของเราอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้มีปัญหานะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของแบบ การงานที่รุ่งเรือง เนาะ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเรียนน้องๆนักศึกษาเป็นยังไงบ้าง การเรียนเหมือนมีความพยายามพอสมควรนะคะ เกิดขึ้น มีไพ่แห่งการเรียนเกิดขึ้น มีไพ่แห่งความแบบผลลัพธ์บางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน การเรียนถ้าเรารู้สึกว่า เหมือนคุณจะต้องพยายามเป็นพิเศษหน่อยอะค่ะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือว่ามีปัญหากับแบบ เนื้อหาบางอย่างอย่างเงี้ย มาดูหน่อยสิคะ การเรียนต้องพยายามเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ พยายาม อาจจะเป็นช่วงที่หนักหน่อยนะคะ เคลียร์สะสางพลังงานอะไรอย่างเงี้ย แต่การเรียนของคุณน่าจะ เหมือนโฟกัสแหละ ให้เราโฟกัสนะคะ น้องๆนักศึกษา ต่อมามาดูในเรื่องของความรักก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลึกซึ้ง ในเรื่องของ spiritual ความรักสำหรับสายโสดนะคะ สายโสด1ใบยังไม่ใช่จังหวะค่ะ บางคนก็เพิ่งโสดมานะคะ เหมือนเราจะพยายามที่จะแบบเฮ้ยดิวกับตัวเองรักษาสถานะความโสดหรือมันยากนะคะ เจอแบบความสัมพันธ์ที่ toxic มา คุณกำลังฮิวใจตัวเองอยู่อะ healing เกิดขึ้น คุณกำลังฮิวใจตัวเองอยู่ แต่ความรักถ้าจะมีมาสำหรับบางเคสนะคะ เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์ถ้าจะมีมาน่าจะมีมาช่วงปลายเดือนนะคะสำหรับสายโสดเนาะ สำหรับคนที่มีคู่เป็นยังไง ถ้ามีมาจะเป็นคนที่โรแมนติกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเชิงแบบว่าสายศิลปินหน่อย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ ความรักที่แบบคนมีคู่ ดีนะคะสามคทา ไปได้ด้วยดีในเดือนนี้แบบ มีแบบว่ารู้สึกดีด้วยกันทุ่มเทมี passion มีแรงบันดาลใจนะคะปรับตัวเข้ากับความแตกต่างมันมีแต่อีโก้นะคะต้องระวังสุขภาพคู่หรือสุขภาพของตัวเอง เนาะสามคทาคือดีมากสำหรับความรักที่มันนั่นอาจจะแบบเพิ่มมีบางอย่างที่แบบรู้สึกอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กันอย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแน่นอนเราสามคนนะคะ เราสามคนอาจจะมีบุคคลหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาแบบ ยักยอกอะไรอยู่ข้างหลัง หรือว่าเพื่อนมามีอิทธิพลก็ได้นะหรือบุคคลที่สามความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของพวกคุณ บางคนตรงๆถูกแทงข้างหลังมานะคะถูกแทงข้างหลังจังๆเลย toxic นะคะเป็นช่วงที่คุณ healing แหละ เนาะ เอามาดูปัญหาของคุณหน่อยนะคะปัญหาของคุณดูปัญหาของคุณคือความเครียดค่ะตอนนี้ ความเครียดที่จะทำยังไงนะคะที่คุณจะแบบเผชิญกับสิ่งที่แบบ เกิดขึ้นคุณจะรักษามันไว้ยังไงคุณจะต่อสู้กับมันยังไงจะเป็นยังไงคุณเครียดไปหมดเพราะคุณแบบรู้ว่าสิ่งที่มันจะเข้ามาหรือสิ่งที่คุณกำลังจะไขว่คว้าคุณจะต้องพยายามอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นคุณเครียดเยอะนะคะคำแนะนำก็คือว่า สร้างความ balance นะคะเยอะๆแล้วก็มีพลังแห่งความศรัทธาแล้วก็เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพของตัวเองก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันเพราะมันจะ work out ไปได้ด้วยดีนะคะที่แบบ together มาดูเจ้า10ดาบ10ดาบบอกว่าบางคนหักโหมมากเกินไปในเรื่องของการทำงานหรือมีภาระค่าใช้จ่ายที่เยอะมาก นะคะสำหรับปัญหาของบางคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ รู้สึกว่า บางคนก็อาจร่างกายอาจจะขาดการออกกำลังกายหรือว่าบางคนทำงานหนักหักโหมมากเกินไปแล้วทำให้ทรุดนะคะ ทำให้ทรุดเกี่ยวกับกระดูกหลังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายกของหนักก็ต้องดูแลตัวเองหรือแบบทำงานหนักแล้วพลังงานเราไม่เหลือเลยอย่างเงี้ย หรือบางคนนะคะค่าใช้จ่ายที่แบบรุมเร้าหนี้สิน นี่คือปัญหา ขอคำแนะนำหน่อยค่ะกับปัญหานี้ คำแนะนำของคุณนะคะเห็นไหมจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จักรวาลจะส่งความช่วยเหลือมานะคะกับสิ่งที่คุณร้องขอดังนั้น manifest เข้าไว้นะคะ manifest เข้าไว้ อวยพรให้กับตัวเองคิดดีๆเข้าไว้แล้วก็ใครที่แบบสุขภาพไม่ดีดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าคุณจะสามารถที่จะส่งพลังแห่งแบบ พลังแห่งการ manifest อยากได้ในสิ่งที่ตัวเองคู่ควรคุณจะต้องมีสุขภาพที่ดีทั้งกายทั้งใจด้วยนะคะแต่จะมีความช่วยเหลือมาโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนนะคะหลังกลางเดือนไปอ่ะ นะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่า สิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคุณนะคะในเดือนนี้ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคุณในเดือนนี้เดี๋ยวนะ มัน balance กันไปหมดเลยอ่ะ 2 2 3 2ส่วนใหญ่เป็นงานค่ะรองลงมาก็เกี่ยวข้องกับความเครียดสุขภาพเนาะ ทีนี้ขอดูคำแนะนำนะคะจาก จักรวาลของคุณก่อน reflection ขึ้นมาใบแรก อันนี้เหมือนกำลังบอกคุณนะคะว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ energy นี้มันจะถูกถ่ายเทออกไป นะคะแล้วเราจะมีความสมดุลมากขึ้น การสะท้อนนะคะการเกิดเหมือนการ เกิดใหม่นะคะหรือว่าการต่ออายุเขาบางคนบางท่านน่าจะเกี่ยวข้องกับ ตัวตนของตัวเองอะนะคะโอ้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  เมียวโทษทีโทษที มีของตกนะคะเหมือนเรากำลังจะประเมินอะไรบางอย่างการรอคอยบางอย่างนะคะที่คุณ จะได้รับผลแห่งการรอคอยนั้นน่ะ มันต่อเนื่องกันเลยนะแล้วก็ The World มาอีกนะคะ The World มามันเป็น completion ความแบบความสำเร็จความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การเฉลิมฉลอง ได้เกิดขึ้น ความรุ่งเรืองน่าจะเป็นสิ่งนี้ชื่อเสียงความสำเร็จของคุณมันมาแต่มันอาจจะแลกมากับความเหนื่อยไม่มีอะไรไม่เหนื่อยนะคะ ความเหนื่อยความพยายามของคุณน่ะแต่คุณจะเห็นคุณค่าคุณจะสตรองคุณจะแบบว่าเฮ้ยพอคุณประสบความสำเร็จคุณจะแบบมั่นใจในตัวเองคุณจะภูมิใจในตัวเอง เนาะ โรแมนติก จะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิต นะคะกำลังจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณ สำหรับสายโสดหรือไม่นะถ้าคุณไม่โสดคุณก็อาจจะเจอใครสักคนนะคะ ในช่วงมิถุนายนเกิดขึ้น ก็ ค่อยดูคลิปต่อไป ทีนี้มาดูว่า Higher Self ของคุณนะคะที่เขาเชื่อมต่อกับคุณมีอะไรบ้างที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณ อันนี้มันจะคล้ายๆกับเกี่ยวกับจักระที่3นะคะ ทางเลือกบางอย่างความกล้าแสดงออก การเสริมพลัง นะคะความ ขอบเขตส่วนบุคคลบางทีก็จะต้องมีความมั่นใจกล้าแสดงออกแล้วก็พลังนะคะสิ่งนี้เหมาะกับคนมากๆเพราะว่า พลังแห่งการขับเคลื่อนของคุณมีเยอะ นะคะมีเยอะมากแต่บางทีเราลืมที่จะดูแลตัวเองสิ่งนี้ก็ต้องดูแลการกินอยู่แล้วก็หรือว่าแบบ การชาร์จแบตเตอรี่ของตัวเองอะนะ แต่สิ่งนี้สตรองกับคุณมากๆเลยก็คือแบบจักระที่6ของคุณเหมือน open net อะมันเปิดแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงเฮ้ยคุณมีความ flexible มากขึ้น นะคะความเปิดกว้างมากขึ้นจินตนาการของคุณรู้สึกว่าเริ่มแบบดีขึ้นความคิดความอ่านอะไรอย่างเงี้ยมันเปิดโลกแห่งการเรียนรู้นะคะ The Mind นี่ตาที่3ของคุณแบบโอเคแล้วแล้วอีกหนึ่งอย่างมันมา2ใบเลยนะคะก็คือสีเดียวกันจักระเดียวกัน Understanding Awakening การตื่นรู้นะคะบางคนก็เป็นชาวแสงบางคนก็เป็น Star Seed ในนี้ นะคะทำความเข้าใจกับคำว่าการตื่น การประเมินตนเองนะคะคุณกำลังเข้าสู่การเรียนรู้เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้ สำหรับชาววันอาทิตย์สำหรับบางคนนะคะก็จะเป็นแบบสาย spiritual ให้ด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะคุณกำลังได้รับการ healing นะคะบางคนในเรื่องของสุขภาพมาดูซิ บางคนในเรื่องของแบบ จักระที่5บางคนก็แบบ healing เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับหน้าที่การงานก็มี บางคนบางท่านก็กำลัง healing อยู่ หรือ นี่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เหมือนคุณแบบ manifest หรือว่าขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วอะนะคะ ทีนี้เหมือนมันไพ่สองใบนี้มาแบบเหมือนกันมากเลยอะเหมือนหมอบรู้สึกว่ามีบางอย่างเรียกร้องคุณนะคะพลังภายในของคุณนะคะ เหมือนการแบบ ข้อมูลเชิงลึกอะไรบางอย่างนะคือมีการดาวน์โหลดข้อมูลจากเบื้องบน นะคะ คือสัญชาตญาณของคุณคุณจะสัมผัสถึงนะคะว่าคุณรู้สึก ไม่มีคำว่าบังเอิญแล้วคุณจะเหมือน รู้เหตุการณ์บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นนะอย่างเงี้ย คุณจะสัมผัสถึงดูสิ Enlightenment ก็คือการตื่นรู้นะคะเส้นทางการตื่นรู้ของคุณได้เริ่มต้นแล้วบางคนเข้าไปสู่บางคนคุณมาเปิดถึงคลิปนี้แสดงว่า เส้นทางการตื่นรู้ของคุณน่ะ รอคอยอยู่หรือว่าบางคนเนี่ยสำเร็จนะคะเปิดตาที่3ของคุณได้แล้วแล้วก็แบบว่าคุณอย่างลึกเข้าไปในเรื่องของแบบจิตวิญญาณได้แบบลึกพอสมควร สำหรับ ชาววันอาทิตย์ที่แบบว่ามาเจอคลิปนี้นะคะ นี่ขอคำแนะนำจาก Higher Self ของคุณหน่อย คำแนะนำจาก Higher Self ของคุณนะคะ Ten of Wands ความมุ่งมั่นของคุณประสบความสำเร็จการทุ่มเท บวกกับพรสวรรค์กับ เขาเรียกว่าพลังกายสิทธิ์ของคุณภายในอะนะคะที่มีมาเห็นไหมที่มีติดตามมา ติดตัวมานะคะเป็นของขวัญของคุณเนี่ย ก็คือแบบ มัน work มากนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โลกภายนอกแล้วก็โลกภายใน ดังนั้นนะคะ Higher Self ของคุณบอกว่าการทุ่มเทต่างๆนานาคุณได้รับนะคะการเชื่อมต่อจาก Higher Self ของคุณหรือความรู้ที่ถูกส่งลงมานะคะอาจจะผ่านแบบว่า สื่อบางอย่างสื่อบางสื่อหรือผ่าน Higher Self ของคุณนะคะคุณค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ซึมซับไปแล้วคุณสามารถที่จะนำมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ได้ เนาะ วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนมีนาคมนะคะขึ้นมาเลยก็คือ วันอาทิตย์ วันเสาร์ อาทิตย์เสาร์ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อาทิตย์เสาร์แล้วก็พุธนะคะ อาทิตย์เสาร์พุธ การเงินดีค่ะการเงินดี การเงินดีมากเลยมีแบบคิงเหรียญมาด้วย เนาะตัวเลขมงคลมีเลขเดียวนะเป็นเลข9เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวเลขมงคลของคุณมีเลข8มีเลข8นะคะ มีเลข8มีเลขเดียวค่ะ มีเลขเดียว ใช่ ใครที่จะมูเตลูนะคะ อาจจะมี ช่วงนี้อาจจะเป็นพระตรีมูรติ พระราหู พระศิวะปางนาคตราช ขอพลังขอความสำเร็จอย่างเงี้ย เนาะ energy ดีเนาะคะ The Star เอาละค่ะก็ขอให้คุณโชคดีสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะคะกรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณความรุ่งเรือง ความสำเร็จ และบททดสอบ ขอบคุณในศักยภาพ อันไร้ขีดจำกัดของฉัน ฉันได้พบกับความสำเร็จความสุขเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย แล้วก็ใครสนใจนะคะ เรียนดูดวงแบบมืออาชีพนะคะ ทักมาได้เลย แล้วก็ชมรายละเอียดท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะ เลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแปะคลิปนี้ประชาสัมพันธ์นะคะ 1 คลิปสั้นๆเนาะ หรือโปรโมทก็ได้นะคะ Welcome นะคะ เปิดลงทะเบียนแล้วกับ Master Universe นะคะ เรียนดูดวงแบบมืออาชีพรุ่นที่ 14 นะคะ ก็ลงทะเบียนแล้ววันนี้เป็นต้นไปนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ แต่เราจะเรียนกันในเดือนเมษายนนะคะ 2567 นี้เอง ซึ่งคลาสนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ห้อง เพราะว่าคุณจะได้เลือกวันที่สะดวกได้ เพราะว่าเป็นช่วงของเทศกาลเนาะ บางคนก็อาจจะอยากเรียนก่อนสงกรานต์ หรือว่าหลังสงกรานต์ เอาที่พร้อมเรามีแบบ มี offer ให้ <laughs> มี option ให้ว่างั้นเถอะนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะก็แน่นอนนะคะ คุณลงทะเบียนคุณจะได้อะไร คุณก็จะได้ไพ่หนึ่งสำรับนะคะ ส่วนรุ่นนี้ครูบาอาจารย์นะจะได้ ให้คุณแบบ เส้นนี้นะคะ เป็นแบบว่าแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน แต่รุ่นนี้จะได้ลาพิสลาชูรีนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ปัญญาญาณสมาธินะคะ หรือตาที่3หรือว่าจักระที่6จักระที่7นั่นเอง แล้วก็ช่วยบำบัดในเรื่องของ เขาเรียกว่าบำบัดในเรื่องของตัวร้อน <laughs> หรือใครก็ตามที่แบบว่าใช้เงินเก่งๆอ่ะอุดรอยรั่วของการเงินอันนี้ดีมากว่าแบบได้ผลกับตัวเองนะคะอันนี้เป็นทิปให้เฉยๆเอาละค่ะ ของจริงสวยกว่านี้ทักหาแอดมินเลยนะคะสิ่งที่3ที่คุณจะได้ต่อมานะคะ เอกสารแล้วก็คลิปนะคะแบ่งออกเป็น3คลิปด้วยกันนะคะเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นคลิปปรับพื้นฐานให้ดังนั้นไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีพื้นฐานมาไม่ได้เกี่ยวกับ เป็นภาษาเก่งภาษาไม่เกี่ยวค่ะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะเอาคลิปไปฟังนะคะแบบว่าปรับรอพลังงานรออย่างเงี้ยพอวันเรียนแล้วก็จะแบบว่าสอนให้อีกนะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วตลอดระยะเวลาที่สอนนะคะทั้งแบบหลักสูตรเลยจะมีการอัดนะคะวิดีโอให้พวกคุณไปทบทวนเองนะคะ ย้อนหลังได้ด้วยนะไม่ได้แบบว่าดึงเข้ากลุ่มนะอันนี้สอนสดๆนะคะผ่านซูมผ่านแอปมิดนะดังนั้นไม่ได้แบบว่าดึงเข้าไลน์แล้วเอาวิดีโอรุ่นอื่นมาให้นะคะไม่ใช่รุ่นไหนก็คือรุ่นนั้นเป็นเพียวๆเป็นเรียวๆไปเลยนะคะแล้วในห้องนะคะเราก็จะแบบ มีการแบบ เวิร์กช็อปกันเยอะมากนะคะเวิร์กช็อปกันเยอะมากวันแรกก็จะเป็นแบบว่านั่นหน่อยนะคะ คือ เอาให้ครบ เอาให้แบบเต็มที่สุดๆไม่มีกักนะคะแล้วก็พิเศษสุดเลยนะคะสำหรับทุกๆรุ่นก็จะแบบมีอะไรบ้างบางทีก็ไม่ได้พูดในนี้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ basic เราก็จะแบบว่าเฮ้ยดูดวงเป็นนะคะ งานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็อะไร ดูดวงแบบ pickacard random เปิด1ใบ3ใบ5ใบตอบคำถามหาสัญลักษณ์ของตัวเลขนะคะตัวเลขมงคลตัวเลข angel วันเดือนปีช่วงอายุอะไรอย่างเงี้ยประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไพ่ใบไหนเป็นแบบของราศีไหนของธาตุอะไรอะไรเงี้ย normal simple อยู่แล้วแต่ที่ดีไปกว่านั้นคือคุณจะดูดวงเป็น นะคะแล้วแก้ปัญหาได้ทุกอย่างภายในห้องภายในคาบเลยนะคะดูดวงแก้ปัญหาให้คำแนะแนวแนวทางให้กับลูกดวงคุณได้นะคะคุณตอบโจทย์ได้ทุกอย่าง ดังนั้นก็นี่แหละมาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะไม่มีกักนะไม่มีกัก จักระด้วยนะคะสอนจักระให้คุณแบบเบสิกพื้นฐานหาจักระยังไงในไพ่ทั้ง78ใบนะคะแล้วแบบ จะ healing ตรงไหนนะคะนี่คือสิ่งที่ท้าทายมากๆ <laughs> สนใจก็คืออุ้ยทักมาเลยนะคะมีโปรโมชั่นดีๆให้แล้วขอมาว่ามีแบบแบ่งชำระไหมหมอโบมีค่ะ maximum 3ครั้งด้วยกันจัดให้นะคะ ก็ ครบหรือยัง น่าจะครบแล้วนะคะที่อยากจะบอกแต่ถ้ามีอะไรที่แบบมากกว่านี้ที่หมอโบยังไม่พูดก็คือน่าจะอยู่ในข้อมูลที่แอดมินส่งให้คุณตอนคุณทักหาดังนั้นทักมานะคะรอสำหรับการเรียนรู้หวังว่าเราจะได้เจอกันเพราะความรู้จะนำพาเราไปสู่ อิสรภาพความรู้จะอยู่ติดตัวเรานะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าจิ๊กซอว์แห่งการตื่นรู้ก็ได้นะคะเจอกันนะคะ